ตายสักทีนะมึง กูรอมานานละ แล้วนี่มึงเป็นใคร แล้วมึงรอกูทำไม ก็มึงเป็นคนฆ่ากูไง กูไปฆ่ามึงตอนไหน ก็ตอนนั้นน่ะ กูกำลังแทะพิซซ่ากับเพื่อนกูอีกสองตัว แล้วมึงก็ไปเอาไม้กวาดมาตีจนกูตายเนี่ย เฮ้ย กูก็อยู่ของกูอยู่ดีๆ ก็นั่นมันพิซซ่ากูปะ พวกมึงอะไรสะเลอมากินของกูทำไม อีนี่งกว่ะ มันก็มีตั้งหลายอันน่ะ ก็แบ่งๆให้กูบ้างไม่ได้ไง ไม่เอาอ่ะ พวกมึงมันสกปรก แหม มึงสะอาดตายแหละ กูสะอาดกว่ามึงอีก โห ยายกูพูดนะ 10 วันนะ มึงอาบน้ำหรือยัง แล้วหัวหางเนี่ยเมื่อไหร่จะสระ ดูดิ เหาไม่มีทางจะเดินละ แล้วห้องมึงเนี่ยกูนึกว่าโรงขยะ แล้วพวกหล่อนนะกินแต่ขยะ อยู่แต่กับน้ำน้ำเน่าเสียๆ อิ๊ว สกปรก ฮัลโหล ฉันเป็นแมลงสาบเกรดพรีเมียมเนาะ ฉันไม่กินหรอกอีของพรรค์นั้นน่ะ ฉันกินแต่โอมากาเสะ กินแต่อาหารหรูๆ อย่างหล่อนน่ะ ไม่มีปัญญาหรอก อีนี่ปากดีนะ เดี๋ยวฉันจะฟาดหล่อนให้หัวแบะอีกรอบหนึ่งแล้วแหละคอยดู ก็เอาสิ ฉันจะไปฟ้องท่านยมว่าหล่อนน่ะคือฆาตกรฆ่าแมลงสาบ ทีนี้แหละ หล่อนก็จะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
คนนี้มาขอพรอีกแล้วเหรอ โอ้โห ขอพรตั้งแต่สาวยันแก่จนป่านนี้ยังไม่มีผัวอีก โอ้ย เดี๋ยวนะ บริจาคเงิน 9 บาทแต่ขอพรซะ โอ้โห โคตรเยอะโคตรเวอร์ แล้วดูขอแต่ละอย่างนี่ ขอหล่อรวยขาวตี๋สปอร์ตใจดี ไม่มีเมียรักเดียวใจเดียว แล้วบริจาค 9 บาทเนี่ยนะ อุ้ย ต้องโทรไปด่าหน่อยละ
สาธุ ขอให้ฉันมีผัวสักทีเฮ้อะ โอ้โห นี่แห้งจนจะแก่ตายละ ยังไม่มีเลยสักคน
โอ้ย ใครโทรมา
นี่หล่อน ขอพรตั้งเยอะตั้งแยะแต่บริจาคแค่ 9 บาทเนี่ยนะ
ใครนี่
ก็พระแม่ไง
โอ้โห โทรมาก็ดีละ นี่ถามจริงถึงคิวหรือยังเนี่ย เฮ้ย นี่รอตั้งแต่สาวยันแก่เงาผัวสักคนยังไม่มีเลย
แล้วมันจะไปมีได้ไง เอ็งบริจาคแค่ 9 บาท ส่วนคนอื่นเขาบริจาคเป็นล้านโน่น
โอ้ย บุญมันต่างกันไหมล่ะ
เอ้า ก็ไหนบอกว่าทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ไง
มันก็เท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าพรที่ขอกับของที่ถวายอะมันน้อยไปปะ
ไม่รู้ล่ะ ลัดคิวให้ฉันด่วนๆเลย ดูดิ คนอื่นนี่เขามีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองกันหมดแล้ว นี่ล่าสุดเหลนจะคลอดลูกแล้วจ้า โอ้ นี่อีนี่ผัวยังไม่มีเลย โอ้
ถ้าบริจาคได้แค่ 9 บาทอะก็ไปหาเองเถอะจ้า ฉันหาให้ไม่ได้หรอก บุญเอ็งมันไม่พอ บนสวรรค์ก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกันเนาะ
อ่ะ งั้นเอ็งรู้จักแอปโอมิไหมล่ะ เดี๋ยวฉันส่งไปให้
ได้ ไหนลองปัดหน่อยสิ ว้าย คนนี้ก็หล่อ ว้าย คนนี้ก็เท่ อุ้ย ตายแล้ว คนนี้สเปคเลยอะ <laughs> หุย ปัดปุ๊บแมทปั๊บเลยงี้ ทำไมฉันมารู้เอาตอนแก่วะเนี่ย
ปัดได้ใครอะ
ชื่อแอคว่าตาจ้อยซอยยิก อายุ 89 ติดเตียงเป็นโรคเบาหวาน ที่สำคัญนะ รวยพันล้านลอยดาว <laughs> สเปคเลยอะ
โอ๊ย คนหนุ่มหล่อๆในแอปเขาก็เยอะนะ ทำไมไม่เลือก
ไม่เอาอะ คนเนี้ยอีกไม่นานก็น่าจะตุยละ ได้มรดกไวดี <laughs> ฉันมีผัวละ งั้นเครื่องเส้นพวกเนี้ยพระแม่ก็ไม่ต้องกิน
อ้าว เฮ้ย นั่นเอาเครื่องเซ่นไปไหนวะน่ะ
นี่มาถึงตั้งนานละ ยังไม่มีใครออกมาต้อนรับอีกเหรอ หุ้ย ฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะ จะให้ตกไหมนรกเนี่ย นี่เธอใช่นางจอยไหม ใช่ แน่ แล้วทำไมมารับช้าอย่างเงี้ยรู้ไหมว่าร้อนก็ร้อนเนี่ย นั่งรอจนหน้าเยิ้มหมดแล้ว พอดีติดไอ้เคสหนึ่งอยู่อะถ้าจะมารับช้าก็ไม่ต้องให้ฉันรีบตายเนาะ อุ้ยกำลังสวีทกับผัวฟินๆอยู่เลย หีขัดจังหวะเวอร์ก็กลัวหล่อนหนีไงฮะกลัวหนีเนี่ยนะ โอ้ยแล้วฉันจะเอาปัญญาที่ไหนไปหนี แค่จะต้มไข่กินกูยังไม่มีปัญญาจะทำเลย อุ้ย อ่ะ แล้วนี่ฉันต้องไปรับกรรมอะไรบ้าง เท่าที่ดู หล่อนต้องไปปีนต้นงิ้ว เดี๋ยวนะ นี่ดูผิดหรือปะคือปีนต้นงิ้วนี่ต้องเป็นพวกที่แบบแอบไปมีกิ๊กหรือไม่ก็ไปเป็นชู้ชาวบ้านเขาไม่ใช่เหรอ ก็ใช่ไง แล้วฉันไปมีกิ๊กหรือไปเป็นชู้ชาวบ้านตอนไหน เนี่ยทำงานไม่รอบคอบอย่างเงี้ยฉันฟ้องได้นะ ก็เป็นชู้ของผัวหล่อนไงล่ะ ฮัลโหลเขาคบฉันคนเดียวเนาะวิกิ๊กเกิ๊กอะไรเอ่ย แต่ผัวหล่อนนะแต่งงานแล้วหล่อนนะเป็นมือที่สามเขาฮะ จริงเหรอ เมียหนึ่งกิ๊กแปดลูก12งั้นขอเพิ่มอีกคดีหนึ่งเลย คดีอะไร ก็คดีตอนไข่ผัวไง ได้เกิดสักทีนะมึง เฮ้ย อะ แล้วยังจะไปเกิดเป็นอะไร สวยๆแบบฉันก็ต้องเป็นนางฟ้าอยู่แล้วปะ ไม่ได้จ้า บุญไม่ถึงเนาะ งั้นเป็นเทพก็ได้ แต่ขอเป็นเทพแห่งความรักนะ แหม ตัวเองยังหาผัวไม่ได้เลย ลิอยากจะไปหาผัวคนอื่น อุ้ยมันน่าเกิน งั้นไปเป็นเจ้าที่ก็ได้ โอ้โห คิดอยากจะเป็นเจ้าที่ โอ้ย ทุกวันเนี้ยบ้านช่องก็ไม่เคยกลับ โอ้ย ถ้าโจรขึ้นบ้านนะก็คือโดนยกเขาทั้งหลังอะอ่ะ งั้นไปเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดูแลผู้คนก็ได้ อือหือ ดูแลตัวเองให้รอดก่อนค่ะเนาะ ทุกวันนี้นะแค่เดินยังจะเดินชนต้นเสาเลยอุ้ยแล้วจะเอาปัญญาที่ไหนไปดูแลคนอื่น อุ้ยสภาพ เอ้า ก็สายตาสั้นนะแล้วจะให้ทำไง มึงโง่ค่ะ อ่ะ งั้นฉันขอไปเป็นท่านยมผู้คุมนรกก็ได้ ดูเท่ดี อย่างหล่อนน่ะ ก็เป็นได้แค่คนรับกรรมเท่านั้นแหละ เลือกเลยว่าจะปีนต้นงิ้วหรือว่าลงกระทะทองแดงก่อนดี หุย แล้วจะให้เกิดเป็นอะไรหุยหมดแล้วมั้งเนี่ยไร้ประโยชน์แบบหล่อนน่ะ ต้องเป็นผีเร่ร่อนเท่านั้น โอ๊ย ฉันสวยขนาดนี้จะให้ฉันเป็นผีเร่ร่อนเนี่ยนะโอ๊ยไม่มีทางอะ แต่เดี๋ยวนะ เป็นผีเร่ร่อนก็ว่าไปไหนมาไหนได้สิวะโอ๊ย รอดนี่ก็ดีฉันจะว่าไปหาผู้ชายฉ่ำเลย
อ้าวป้าวัน มาวัดด้วยเหรอ หรือว่ามานั่งนินทาชาวบ้านจ๊ะ
เอ้า อีชิบหาย มันรู้ได้ไงวะ
บ้า ใครจะทำอย่างนั้น ฉันก็มาวัดมาขอพรนะสิ ขออะไรอะขอผัวปะ จะบ้าเหรอ
ก็ใช่นะสิ
แล้วป้าวันมาขอใครอะ
แน่ อย่าบอกนะว่ามาขอลุงจ้อยอะโอ๊ยตาจ้อยน่ะเหรอ โอ๊ยฉันไม่เอาหรอก ขี้เหร่ก็ขี้เหร่จนก็จน
แหมทำมาเป็นพูด คอยดูเฮ้อเดี๋ยวก็ได้กัน
อะ ถ้าไม่ใช่ลุงจ้อยแล้วป้าวันมาขอใครอะ ก็ขอพี่เอกนะสิ
เดี๋ยวนะ ทำไมชื่อเหมือนพ่อกูเลยวะ เฮ้ย แต่คงไม่ใช่หรอก
ลุงเอกที่ขายผักอะเหรอ ใช่ตาเอกขายผักที่ไหนล่ะ คนที่ฉันหมายปองอะพี่เอกคนที่บ้านขายทุเรียนตรงสี่แยกอะที่บ้านรวยๆอะ
เอ้า นั่นมันพ่อกูนี่หว่า โอ๊ยป้า ไม่ต้องไปเอาหรอกลุงเอกอะนี่นี่นี่เอาลุงจ้อยไหมหรือว่าจะลุงเลิศดิลุงเลิศนี่ก็รวยนะ ไม่เอาอะพี่เลิศไม่หล่อพี่เอกนี่แหละ ทั้งหล่อทั้งรวย โอ๊ยตรงสเปคสุดๆ ตายห่าถ้ากูได้อีแก่นี่เป็นแม่ดูทรงไม่ตายก็เป็นบ้าก่อนละเนี่ย ได้หนูได้ข่าวมาว่าลุงเอกเขาก็ชอบพอกับป้านีอยู่นี่ ชอบได้ก็เลิกชอบได้ ฉันนี่แหละที่จะทำให้สองคนนั้นเลิกกัน เอ้า ล่าสุดจะให้พ่อแม่กูเลิกกันซะละ แต่เขาก็รักกันมากเลยนะ โอ๊ยอีนี่ไม่เห็นจะสวยตรงไหนเลย ฉันสวยกว่าตั้งเยอะ คอยดูเหอะ เดี๋ยวพี่เอกก็ทิ้ง โอ๊ยเลิกพยายามเถอะป้า เขาไม่มีทางเลิกกันหรอก นี่หนูบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าป้ารอป้าได้แห้งยันแก่ ถ้าฉันอยากได้ไข่ ฉันก็ต้องได้ ตอนนี้ก็ได้แต่ภาวนา ขอให้พ่อกับแม่สมหวังกันเร็วๆเฮ้อขืนพ่อมาคบกับอีนี่นะ กูได้เป็นเด็กมีปัญหาแน่อะ
โอ๊ย เดินดีๆสิ ไม่มีตาหรือยังไง
เอ้าอีเจ๊ฉันก็เดินมาปกติแหละแต่หล่อนน่ะแหมเดินชะม้อยชะไม้ชายตาโอ๊ยดูทรงเนี่ยคงจะมองหาแต่ผู้ชายจนไม่มองทางละเซ่
น้อย นี่แกไม่รู้หรอว่าฉันเป็นใคร
โอ้โหเจ๊สมัยนี้แล้วยังมาถามว่าฉันเป็นใครอยู่เหรอโอ้ยแก่เวอร์
นี่แกว่าฉันแก่เหรอ
โอ้ยเบะอะไรขนาดนั้นน่ะโอ้ยมาเบะใหญ่เบะใหญ่เบะเข้าไปเบะเบะเบะเข้าไป
ข้าจะให้เสด็จพ่อมาจัดการแก
แหมขนาดนี้แล้วยังไม่หลุด character อีกโอ้ยรางวัลนาตลาต้องเข้าแล้วป้า
พูดจากอะไรของเอง ข้าฟังหารู้ความไม่
โอ้ยรำคาญแล้วพูดปกติเหอะโอ้ยทำตัวยังกระหลุดมาจากสมัยรัชกาลที่5
เอ้า นี่ก็สมัยรัชกาลที่ 5 อย่างไรเล่า หรือว่าสมองเองวิปลาสไปแล้วหรือ ไม่สิ เขาว่าเองน่ะโง่มากกว่า
ถ้าสมองข้าวิปลาสเองก็น่าวิปลาสนั่นแหละ เงียบ คนตั้งเยอะตั้งแยะกรี๊ดไปอะไม่อายหรือไง โอ้ยแต่เดี๋ยวนะเมื่อกี้หล่อนบอกว่าที่เนี่ยสมัยอะไรนะ
ก็สมัยรัชกาลที่ 5 อย่างไรเล่า
โอ้ยใครเชื่อก็บ้าละนี่หล่อนดูละครมากไปปะหรือว่าอินกบฏ
โอ๊ย พูดจากอะไรของเอง ข้าไม่คุยกับเองแล้ว ข้าจะไปหาพี่หมื่น
ข้าจะไปหาพี่หมื่นโถ่เอ้ย เดินชนฉันเพราะผู้ชายก็ไม่ยอมรับอีกแต่นี่ยุคร.5จริงเหรอวะ โอ๊ยไม่หรอกบ้าไปแล้วโอ๊ยสงสัยกูจะต้องเลิกดูซีรีส์จีนย้อนยุคแล้วแหละเฮ้ยนี่หล่อนเป็นใครเองเนี่ย ฉันก็เป็นหมาตัวใหม่ที่จะมาอยู่วัดนี้ไงนี่มาเพิ่มอีกแล้วเหรอที่วัดก็เป็น100ตัวแล้วนะก็ช่วยไม่ได้นั่นนะเพราะว่าหลวงพ่อ ซื้อฉันมาแล้วโอ้โหหลวงพ่อจะซื้อมาอีกทำไมเนี่ยทุกวันนี้ข้าวก็ไม่พอจะกินกันอยู่แล้วอ๋อตายละฉันไม่แย่งข้าวพวกเธอกินหรอกจ้ะเพราะว่าฉันน่ะเป็นหมาเมืองนอกกินแต่อาหารเม็ดอาหารซองเท่านั้นเนาะของเหลือก้นบาตรแบบนั้นน่ะ ฉันไม่กินหรอกจ้ะเอลหมีกันแดะนะมึงอ่ะเฮ้ย นั่นคนหรือผีอ่ะก็ผีไงดูไม่ออกเหรอเฮ้ยผี
เจอผีต้องหอนดิ จะหอนทำไม ก็แค่ผีเองปะ เอ้า ก็เจอผีไม่หอนกันเหรอ โอ้ย เจอผีทุกคืนขนาดเนี้ย กูไม่ต้องหอนทุกคืนเลยเหรอ โอ้ย ก็ไม่ไหวปะ กูก็เหนื่อยกูไหม เฮ้ย ไม่ได้ดิ ก็เราอะเป็นหมา เราก็ต้องหอนดิตามสัญชาตญาณนะ ใครจะหอนก็หอน กูไม่หอนแล้วคน กูเหนื่อยกู เฮ้ย แต่ผีหลายตัวเลยนะเว้ย ลุกขึ้นมาหอนดิ คนเขาจะได้รู้ว่ามีผีอะ โอ้ย อีเด็กใหม่นี่ โอ้โห คนเขาก็รู้อยู่แล้วเปล่าว่าวัดมีผีอะ เฮ้ย หุบปากไปซะ คนจะนอน เอ้า อีหมาแก่นี่ เฮ้ย อะ แล้วพวกเอ็งอะ ไม่ลุกขึ้นมาหอนกันนะ เอ้า เมินใส่กูเฉย อุ้ย อีหมาวัดพวกนี้ ไม่มีมารยาทเลย ปีนต้นงิ้วเป็นไงมั่งอะมึง สบายดีไหม โอ้ย มึงก็แหกตาดูดิ แผลเต็มตัวขนาดเนี้ย กูสบายมากมั้ง แล้วมึงปีนกี่รอบอะ 1,500 รอบอะดิ เอ้า แล้วทำไมเยอะงั้นน่ะ ก็กูมีกิ๊ก 1,500 คนไง นั่นไง กูบอกแล้วว่านอกใจแฟนน่ะมันไม่สนุกหรอก ทำไมจะไม่สนุก ก็อีพวกต่อคิวปีนต้นงิ้วก็อีพวกนักร้องกันทั้งนั้นน่ะ โอ้โห วันดีคืนดีนะมึงเอ้ย โอ้โห จัดคอนเสิร์ตกัน อุ้ย จอยอะ เฮ้ย จริงดิ ยังไม่พอนะจ๊ะ นี่ได้ข่าวมาว่าพระเอกเกาหลีที่ชื่อคิมซูฮอนน่ะ เขาจะมาปีนต้นงิ้วที่ไทยด้วยแหละจ้า แล้วทำไมเขาไม่ปีนที่เกาหลีวะ เขาบอกว่าแฟนคลับที่นรกไทยเยอะ เห็นว่าจะมาจัดแฟนมีตติ้งด้วยมั้ง แล้วมีกิจกรรมอะไรบ้างอะ ก็มีร่วมปีนต้นงิ้วกับคิมซูฮอน แล้วก็ร่วมรับกรรมลงกระทะทองแดง อุ้ยเลิศว่ะ แล้วอย่างนี้แฟนคลับก็คงจะฟินน่าดูเลยอะ มึงกูตื่นเต้นนะ กูตื่นเต้นนะ กูจะได้เจอคิมซูฮอนแล้ว เออ มึงช่วยไปซื้อครีมลดรอยแผลเป็นให้กูหน่อยได้ไหมอะ ซื้อมาทำไมวะ มึงดูดิ กูปีนต้นงิ้วจนกูเป็นแผลเป็นหมดแล้ว กูจะให้คิมซูฮอนมาเห็นกูสภาพนี้ไม่ได้เข้าใจปะ อุ้ย อีห่านี่เรื่องมาก เขาไม่เอามึงหรอกจ้า ไหนๆกูกับเขาก็ชั่วศีลเสมอกันละ มันก็ต้องมีโอกาสบ้างแหละวะ ดูจบแล้วก็อย่าลืมส่งคลิปนี้ให้เพื่อนๆเติมไฟกันด้วยนะจ๊ะ อีอี ว้าย ผีปอบ เอ้ย มึงอย่ามากินไส้กูนะ ออกไป โอ๊ย อะไรของมึงเนี่ย ก็หล่อนจะมากินไส้ฉันไม่ใช่เหรอ ฮะ นี่มึงเพ้อ ออกไป อย่ามากินไส้กู โอ๊ย อีบ้า ใครจะกินไส้มึง ก็มึงไง มึงอะเป็นปอบ เจ้าจะกินไส้กู ดูดิ เลือดยังเต็มมืออยู่เลย ฮัลโหล one two three four five เน่ จะบอกอะไรให้นะ ถึงว่าฉันจะเป็นปอบอะ ฉันก็เป็นปอบ Gen Z ฉันก็เลือกกินเด้อ ไส้กูไม่หวานไม่ต้องมากินหรอก ปล่อยกูไปเถอะ คือกูไม่ได้จะกินไส้มึงปะ แล้วไส้เน่าๆแบบเนี้ย คืนกูกินไปนะ โอ้ย กูก็ได้เป็นไขมันอุดตันไตอีกรอบ แล้วไปล้างมั่งนะ ลำทรงลำไส้เนี่ย มึงไม่ได้จะตายเพราะปอบหรอก มึงจะตายเพราะกินไม่เลือกเนี่ย แล้วถามจริง ตรวจสุขภาพครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ อุ้ย ถ้าหล่อนไม่ได้จะกินไส้ฉัน และไอ้แดงๆอะที่มือมันคืออะไร ก็เนื้อวากิวดิบเกรดกินได้ ปลาแซลมอนจากนอร์เวย์ แล้วก็กุ้งล็อบสเตอร์ดิบเกรดโรงแรม 8 ดาวไง ปอบอย่างฉันนะ ต้องกินคลาสโอมากาเสะเกรดพรีเมียมเท่านั้นแหละจ้า อีไส้เน่าๆของหล่อนน่ะยังเทียบไม่ติดเลย โอ้โห ดูถูกกันเกินไปละ ได้ ถ้าฉันไปล้างไส้นะ ก็อย่ามาขอกินก็แล้วกั เฮ้ย นี่มึงได้ไปไหนอะสวรรค์หรือว่านรก นรกดิมึง แม่งอย่างเซ็งอะแล้วมึงได้ไปชั้นไหนอะกูได้ไปชั้น 1986 ไหน แม่งโคตรลึกอะชั้น 28 เอ้า กูกับมึงก็บาปพอๆกัน แล้วทำไมกูได้ตกขุมลึกกว่ามึงวะ ก็มึงอะมีชู้นอกใจผัวมึงไง กูก็อุตส่าห์เตือนมึงแล้ว เป็นไงล่ะ ตกนรกไปเลยจ้า ชั้น 1986 อะไรของมึงเนี่ย โอ๊ย ไม่เอาอะเมื่อย กูต้องปีนตั้ง 1,000 กว่าชั้นเลยนะมึง มึงอย่ามาจี้จะให้มันมากไป กูไม่ใช่โตโน่ มาจี้มาจะอะไรเอ่ย กูว่าตอนเนี้ยมึงใช่ละ มึงรีบไปปีนต้นงิ้วเลยปะเดี๋ยวกูรออยู่ตรงเนี้ย กูไม่ไปด้วยนะเว้ย กูเมื่อย กูโหนสลิงลงไปได้ไหมวะ โอ้โหขี้เกียจเดินอะแม่งยังลึก แถวนี้มีรถสองแถวรับไหมวะ ให้เร็วเลยมึง ลีลาอยู่นั่นแหละ โอ้โห รีบๆปีนซะจะได้ไปแดกเหล้ากันต่อเนี่ย ป่านนี้อีจอยมันลงกระทะทองแดงเสร็จแล้วมั้ง ก็ให้มันรอไปดิ กูละเบื่อจริงๆ อีพวกบาปน้อยเนี่ย สู้กูก็ไม่ได้ ต่อให้พวกมึงจะไปตายแล้วเกิดใหม่เป็น 10 รอบเนี่ย กูก็ยังใช้กรรมไม่หมด อีห่า มึงแลภูมิใจเนาะ ถ้าไม่ติดว่ามึงรู้ความลับกูเยอะนะ ป่านนี้กูเลิกคบมึงไปแล้ว ก็แน่นอนอยู่แล้ว นี่สกลิลลี่เด้อ